สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับแล้ววันนี้ครับพี่ตีจะพาทุกท่านนะครับมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Benelli ครับ TRK502 ครับ รถคันนี้ครับมาในโฉมปี 2018 นะครับต้องบอกว่ามาพร้อมกับชุดแต่งที่แบบว่า full option คันนี้ครับได้ปี๊บ Givi นะครับมาทั้งหมด 3 ใบนะครับเรียกว่ามาพร้อมกับ rack ตรงรุ่นทั้งคันเลยนะแล้วรถคันนี้รถใช้มือเดียวเพื่อนๆอยากทราบว่ารถคันนี้จะสวยแค่ไหนนะครับแล้วจะ มีอะไรบ้างมาชมกันเลยครับมา นี่ครับรถคันนี้ครับเลขไมล์นะครับวิ่งมา 21,043 กิโลเมตรแท้นะครับนี่ กุญแจรถก็ให้มาครบนะครับ2ดอกนะครับแล้วกุญแจนะครับนี่กุญแจปีจาก Givi มาให้ทั้งหมด3ดอกครบเลยนะฮะนี่ประกับไฟฟ้าเดิมปลอกแฮนด์เดิมครับนะครับคันนี้ยังคงเป็นการ์ดแฮนด์เดิมอยู่กระจกมองข้างเดิมๆมือคลัตช์เดิมครับไม่มีคดไม่มีงอนะฮะ คันนี้ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมหัวโช้คเดิมสวย นะครับปั๊มเบรกบนเดิมนะครับมือเบรกเดิมนะฮะ ประกับคันเร่งเดิมครับผมนะนี่ตรงสื่อไม่เลือนลางเลยนะครับชุดครอบถังนะครับเดิมๆสีเดิมสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับครอบถังน้ำมันที่อยู่ด้านในนะฮะนี่ เบาะนั่งเดิมสวยครับนี่ครับไม่มีบุบไม่มียุบ ไม่มีขาดนะครับรวมถึงเบาะซ้อนด้วยนะครับนี่ครับชุด ปี๊บนะครับจาก Givi แท้เลยนะฮะ มาถัดมาในส่วนของด้านหน้าครับด้านหน้าจะคงเป็นชิวหน้าเดิมอยู่นะครับน็อตเดิมทุกตัว โคมไฟหน้าเดิมสวยใสนะครับนี่พร้อมกับไฟ LED ด้านหน้านะครับเป็นไฟ Daytime Running Light แบบนี้นะฮะ ไฟเลี้ยวคู่หน้าเป็นแบบไฟ LED นะครับ ปากนกเดิมสวยครับไม่มีรอยกระแทกด้านหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ นะบังโคลนหน้าเดิม ยางหน้าหลังครับเต็มๆนะครับเบิกใหม่เลยฮะคันนี้ นะฮะเป็นไงบ้างครับยางเพิ่งเบิกเอาใหม่เลยจานเบรกด้านหน้าครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับเพราะนี่คือ 21,000 กิโลเมตรแท้นะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับ นี่คาลิปเปอร์ด้านหน้าจาก Benelli ครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับกาดหม้อน้ำเดิมสวยครับ คันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างนะฮะนี่ นะครับมาดูที่คอท่อด้านหน้าครับตัวท่อนะครับไม่มีรอยกระแทกด้านหน้าไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับหน้าเครื่องแห้งใสไม่มีหยดเยิ้ม สีเครื่องด้านข้างนะครับนี่เดิมๆนะครับ สีเครื่องเดิมไม่มีรอยล้มนะครับพักเท้าเดิมนะครับขาเหยียบเบรกไม่มีคดไม่มีงอนะครับคันนี้มาพร้อมกับท่อเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกัน นะครับก็จะนุ่มๆเงียบๆประมาณนี้นะครับสวิงอาร์มครับฝั่งขวาเดิมไม่มีบุบไม่มีกระแทกไม่มีสไลด์ด้านข้างนะครับจานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS กันดีดล้อหลังเดิมครับก็ยังอยู่ครบนะครับยางด้านหลังครับก็เบิกใหม่เช่นเดียวกันครับหน้าหลังนะครับเต็มๆเลยนะฮะ เอาละครับบันท้ายเดิมนะครับคันนี้ยังคงเป็นท้ายเดิมนะครับไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะศูนย์ตรงแน่นอนครับ เป็นไงบ้างเพื่อนๆมาฝั่งซ้ายกันบ้างดีกว่า คันนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถนะครับ สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวย ไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านข้างนะครับ นี่พักเท้าฝั่งซ้ายเดิมครับไม่มีแตกหักนะครับตัวยางไม่มีสึกนะครับแล้วก็นี่ครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายดูใกล้ๆครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์รอยล้มแปะไม่มีเลย ชุด fairing ด้านข้างครับฝั่งซ้ายครับสติ๊กเกอร์เดิมครบนะครับชุดสีเดิมสวย หน้าเครื่องแห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike ต้องบอกอย่างนี้เลยเป็นสโลแกนแล้วนะหน้าเครื่องต้องแห้งใสไม่หยดเยิ้มตามสไตล์ Thunderbike พระราม 5นะฮะ มากระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินนะครับรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าครับเป็นแค่รอยนะฮะเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะ เอาไงบ้างเอาไงครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างต้องบอกงี้ 21,000 กิโลเมตรแท้กับรถใช้มือเดียวพร้อมกับออปชั่นแบบนี้พร้อมลุยเลยฮะใครหาอยู่ครับเอาไปลุยเอาไปขี่เอาไปออกทริปกันนะครับแล้วเจอกันที่ร้าน Thunderbike พระราม 5 ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ